มันก็บ่คือล่ะนาย
อืม
ธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์แม่นบ่ล่ะ
แมน
บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเด้
แมน
ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวสำนี้ต้องแต่งงานต้องมีคู่ครองตัว
แมน แมนแมน
โดยเฉพาะลูกผู้หญิงนี่สำคัญที่สุด
แมน
ก่อนสิแต่งงานก่อนสิตกลงปลงใจก็ไปเฮาก็เบิ่งให้มันคัก
แมน
ว่าคนผู้ที่สิมาเป็นผู้นำครอบครัวเฮาเป็นคนจังใด
แมน
แต่งงานไปแล้วสิฮักลูกฮักเมียบ่
แมน
สิซื่อสัตย์ต่อลูกต่อเมียบ่
แมน
สิมันไปเล่นหาเล่นสาวสำหน่อยแซงแซะแซงแซะ
แมน
ตื่นเช้ามาเวียกบ่งานการบ่สร้างอุ้มไก่ตีก็อ้อมบ้านแจนั่นแจนี่
แมน
แนวนั้นก็บ่เข้าท่า
แมน
ลูกผู้หญิงพลาดไปให้เอาขึ้นยาก
แมน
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 โอ้ยเศร้าก็บอกกันนี่แม่เว้ย
ซ่อมกันนี่แม่เนาะ
โอ้ยเท่านี้ว่าถือใจแห้งแท้ๆ
ถึกใจหลายบ่หมอ
โอ้ยถือใจหลายทานเลย
เออ
อีกประการหนึ่งล่ะเอ้ยบาทเนี่ย
เอาว่าน้ำดีมันคือหลายประการสั่งมาแต่เดี๋ยวนี้แม่
เอามันหลายประการหลายประเด็นตัว
เอาว่าเบิ่งได้ว่าเบิ่ง
ก่อนสิมีลูกมีผัวเฮาต้องเบิ่งให้ดีซะก่อนเด้
เออเบิ่งมันคักคือเฮาว่า
สิฮ้อนได้ฮ้อนเอามันก็บ่แม่น
แมน
คนบ่รู้จักต้นปลายสาเหตุเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้
ไม่เอาผัวผิดคิดฮอดมือตาย
ฟังเพิ่นเว้าล่ะฟังเพิ่นเว้าอีกประการหนึ่งคนจองจองเก่งเก่งกลางทองกลางทั้งเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้
นั่น
ไม่
คนข้างทางแห่งสำคัญตัวแล้วเนาะ
แม่นอีกประการหนึ่งซุ่มเกิดบ่ใส่ซุ่มหัวภาษาเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้นั่นน่ะ
เออนั่นแห่งสำคัญแห่ง
แม่น
ซุ่มข้างทางเกิดบ่ใส่หัวภาษายางผู้เดียวนี่ กับหัวมันมีแต่พี่บ้าเออหัวแบบนี้แหละนี่นี่นี่ ส่งผมกับส่งเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้ยภาคหยับจังเว้ยคันว่าสู้ฟังก็ได้
มีแต่คนบ่พ่อปัวกันยังวะ
เอาอีหลีตัวละไอเตียนดูความหวังดีเด้การเบิ่งคู่ข้องเบิ่งผู้นำเฮาต้องเบิ่งให้มันคักเรียกให้มันดี
เออ เลือกเลือกเอาเลือกเอา
เฮาต้องหาบางคนรูปร่างลักษณะ
เลือกเบิ่งเก็บผู้ใด
ใหญ่ๆสูงๆไว้
อ๋อ
ว้าวใส่ง่ายๆกะ เอาคนจังข่อยนี่เราไป
นั่น ว่าสิว่าอยู่แล้ว
อย่าไปว่าเลาเถาะ เหลือโตนเลา
โตสิเลี้ยงน้องเฮากลุ่มบ่ล่ะนาย
โอ้ยผมว่าโครงการไว้เรียบร้อยแล้วครับ
มีหยังแหน่โครงการ
คันผมได้แต่งงานกับเราปุ๊บนี่อันดับแรกผมสิพาเราใหญ่มาอยู่กรุงเทพมาหาค้าหาขายอยู่พี่เด้
โอ้มาหาค้าขาย
มาหาค้าขาย
ขายหยังล่ะ
ขวดให้บักขามขายครับ อาชีพนี่บ่มีผู้ใดเห็นมาก่อนเลยครับคันมันคนกินดีผมเสียในบักขามกระป๋องส่งประเทศนอกผมเลยคุณ
มันบ่มีคนซื้อกินดอกในบักขามมันแกนยำยาก
เอามันแกนเฮาก็แซ่น้ำที ผู้กุยย้อยยำอ่อนนุบนุบโอ้ยมีแห้งแขวคุณเอ
มันอึดถ้าบ่แนวเฮ็ด
้ย ฮะ
ไปหาเฮ็ดแนวอื่นขายแนวอื่นมันมันคงก็ขายในบักขามบ่ได้บ่ไง
กูอยากให้มันคงกว่านี้ติ
เออเป็นแต่น้องสาวเฮาได้เป็นคุณนายเอาไว้เนี่ยไปหยัง
เอาได้ให้มันคงกว่านี้จักหาชิบเท่าก็ได้ได้
เออจังสั่นในตัว
เปลี่ยนกิจการไหม
เฮ็ดแนวใด
มาเหตุการณ์เกษตรพอ
ถูกต้องแล้วนายเกษตรกรของชาติเฮาสนับสนุนเลยเฮ็ดแนวใดเกษตร
ผมสิพาเราไปตั้งฟาร์มอยู่ขอนแก่นหมดเลย
ตั้งฟาร์มเลย
ตั้งเป็นฟาร์มเลยแล้ว
โอ้ยแห่งมันคงแห่งพี่น้องมาได้ซัวลูกซัวหลานซัวเหลนซัวหล่อน
ซัวหล่อนซัวก้อนหมดแล้ว
เฮ็ดฟาร์มจังไง
เลี้ยงแม่ละง่ำขายครับ สู้มือเนี่ยแม่ละง่ำขาดตลาดเด้ลูกหลานเกิดได้ไงรุ่นบ่ฮู้จักว่าแม่ละง่ำเป็นหยังบุสิเข้าใจว่าเต้าน้อยบ่แม่นเด้นั่นน่ะ นี่ล่ะเอ้ยบัดเฮาสิขายดิบขายดีสิเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านไผๆก็สิยกย่อว่าเฮามีหน้ามีตาเจ้าก็สิได้เป็นคุณนายแมงระงำ
หมู่เฮาเฮ็ดมาก่อนตัวแล้ว
รวยปันยังติ
รวยสติขาดทุนเป็นแสน
ขาดอยู่บ่แม่ละงำซื่อๆ
บ่ขาดจังได้ไปจ้างพี่น้องไปหาสอนแม่ละงำมาให้ทั่วบ้านทั่วอำเภอ
เออก็วังรวยละเนาะ
ขุดสระน้ำหน่วยบางไงซัมเวิงเนี่ย
เออลงทุนเลย
เลี้ยงได้อาทิตย์เดียว
เป็นหยังล่ะ
แม่งละงำลอกคาบเป็นแม่งกระสู้บินหนีมืด เจ้าของแล้วไฟน้ำอยู่จังสี่แล้วไงเนี่ย เงินแสนน่ะซ้ำโยนลงน้ำเฮ้ย
เอ้าแม่งอันนี้มันลอกคราบ
มันลอกคาบตัว
เขาก็ป้องกันบ่ให้มันลอกคราบตีซะนะ
เฮ็ดจังได
เอากาวมาติดตัวมันไว้
โอ้ยพี่บ้าเอ้ยแม่ละงำแซ่น้ำเสียวเก่าติดจังได๋เดี๋ยวนี้
เอากระตักขึ้นมาตัวเนาะ
ตักมาติดกับปล่อยลงน้ำออกคือเอาตัว
เอามันแห้งแล้วมันบ่ออกดอกพอรุง
มาพอรุ่งพอริ่งอยู่นี่เด้อ บักเปียวพี่บ้า ที่มาหาตัวหาต้มน้องคนนี้ทำไม
บ่ตัวดอกล่ะเอาไอ้ซะไอ้บ่ตัวดอกเอาซะ
แม่นตั๋วก็บ่ย้านดอกค่ะ
ห่วย
ไปใส่มาใส่สิบ่ยากแต่น้ำหนาลูกโคโลติ
บ่ยากดอกพี่ไปเที่ยวบุญบ้านนั่นไปเที่ยวงานบ้านนี่ก็เมารถสองแถวใส่หนาพ่อกับลูกเธอเลอเธอเลอไปโลดเล็กน้อยเอาดินไส้วานบัดบ่ก็เป็นแต่เบิ่งวะ
ฮะ
โอ้ย่านขี้ดินเข้าตาเลยน้องแม่
เบิ่งจังหนึ่งก็คือผีบ้าคือคนบ่พ่อนี่
มันบ่พ่อปัวเลยนะ
เป็นโพโวเพเวพุ่งวุ่งพึ่งวึ่งจังได๋ดอกล่ะ
เอางัวดีมันอยู่แปรโพแล้วเว้ย
บูล่ะยังเคลียร์เขาเอิกเจ้าของมับมับอยู่
ยังกินแซ่บอยู่แปรเข้มละ
อย่าไปแต่งงานกับผีบ้าล่ะหาลูกออกมาเป็นง่อย <laughs> ปะพี่จอยสิพาหนีจากผีบ้า
สวดสวดให้น้องนุชดวงชีวันแน่
ฮะ
ไม่ยัง
ผู้ใดก่อ
น้องนุชดวงชีวัน
โอ้ยข่อยมาเสียดายแห้งเชนอให้เนี่ยเนาะ
ยังเอา
เสียดายไปแต่ยานเดี๋ยวเนี่ย
เสียดายหยัง
บ่ต้องเสียดายนายบ่ท่านมีแฟนตัวบ้านอยู่สามเหลี่ยมขอนแก่นนำไปจีบรถ
ข่อยบ่หูจักว่าน้องนุชดีแล้วล่ะ
ไปนอนหลับอยู่ไส
ที่จริงข่อยหูจักว่าน้องนุชอยู่เด้
เออ
แต่ว่าข่อยหังบ่เข้าใจว่าเราเป็นน้องนุชเนี่ย
ห่วย นี่ล่ะเจ้าของเสียงเพลงสันสนี่หนีช่ำเด้
ว่าขึ้นเพลงเท่าเนี่ยคุณเอ้ยผมมักแห้งมักจับจิตจับใจมักจนลืมเขาลืมน้ำลืมเวียกลืมงานผู้ใดคุณ
อุ้ยมักแห้งแถบ่อ้าว
มักแห้งเคยมักแห้งมักแห้งมักแห้ง
มักคักแถบ่
จะคักบักคักล่ะพี่เอ้ยขนาดนางตำเจียวอยู่ในครัวยกสากขึ้นได้ยินเสียงเพลงเขาหูนี่ จนเจียวเนาข้าคกกูเลย
โอ้มักคักมักแน่อีหลีพี่น้อง
มักมักมักแห้งมักแห้ง
ก็เป็น ตามักพะโลสมัยนั้นน้องนุชดวงชีเวเอ้ยชีวันดังเนาะ
โอ้ดังคัก
ที่วัน
มมันขี้เว้นเด้
เออเออชี
คนละคนแล้ว
ฟ้าวคน น้องนุชดวงชีวันดัง
เออถึงอยู่เพ่
สมัยนั้นโอ้โห สาวข้าผองมาอันดับหนึ่งเลยปะ
บ่เป็นสาวเขาของ ว่าบ่ถือว่าหาที่แตกหยังหัวงอกก็สิบ่ตู้เส้นแล้ว
เออก็ยังว่าสันสนี่หนีช่ำเนาะ
บ่มันสันสนีเลย
แน่
สมัย น้องนุชดวงชีเว้นนั่นโอคีวัน
วันวันวัน
ที่วันวันวันจะไปเว้นน้ำ
เออมันติดน้ำเจ้านั่นล่ะดวงชีวันดังๆน่ะมันเป็นเพลงห้องครูเลย
เอายุคห้องครู
ยุคห้องครูตัว
โอ้คิดพอแล้วผัวเมียพ่อๆกัน
บ่แม่นผัวเมีย ว่าบ่ถือว่าหาที่แตกหยังนั่นเนี่ย คอยจื้อเนี่ยเพลงได้อยู่เด้
มันว่าจังไหนนาย
ในเนี่ยเพลงว่ามีอันทำนาทำนาทำนาทำ
โอ้ยหนุ่มหน้าเขาสาวหน้าเกลือ
หามึงเอ้ย มาสั่งคือดอกแท้เนี่ย เฮ้ย
เอา เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่คือดอกระบาด
อันหมาว่ากัดฉีดยาจักเข็มแล้ว
สองเข็มเนี่ย
โอ้ยเหลือแต่ว่าสิบเข็มหมดเนี่ย
บ่แมน
ไตสะดือเด้อ
บ่แมนข่อยลืมข้าว
ลืมข้าวยัง
ข่อยว่าสิว่าคันหูจับว่าน้องนุชข่อยขอฟังเพลงนี้แล้วข่อยว่าสิว่าสิได้เด้อนี่
บ่
อืม
โอ้ยขอฟังกับบ่ได้ฟังดอกนายบ่มีสรเพชร
เอาห้องผู้เดียวบ่ได้ที
ห้องได้มาสิมวนเนาะ
มาบอกจังบอกเด้อคุณเด้อ
ไปยัง
เพลงนี้คันแม่นมีคนห้องได้นี่ รางวัลจะเอาเท่าไรน้ำผมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยพี่ให้นั่งห้องซะพี่
โอ้ นั่งหัวงอก
จะมาโวยกูข้อแข็งแห้งใช่ละนี่ไหม
ให้หนูห้องก็ได้พี่
โอ้ยบักตีกองเซเบ้าจะมันสู้ส่งเสริมกันดีเนาะ
อะไรมันสู้เฮ็ดหยังล่ะผู้ใดบอกล่ะตีกลองใส่เว้าวะนี่ไหม
บ่แม่นตีกลองใส่เว้าตัวพี่
ตีกลองใส่หยังสั่น
ตีใส่ตาหนูนี่
ตีใส่ตาจังได
เบิ่งที่พี่ ตาหนูเสกบ่พี่
โอ้ยจะมันเสกแห้งตาแดงมันตาบ่หอยปัง
โอ้ยอย่าหนูเถิด
หนูเป็นหยังพี่ พี่ หนูเป็นหยัง
สั่งว่าอยากอายปากแกของนะพี่พี่วะนี่หนูวะนี่
หนูซ้ำนี่แมวสิบ่ได้สนเข้าจูงไปคืองัวดิบ่ กูสั่งเว้ย
มันไงโพดติพี่
ใครแม่นหนูขันเจ้าเป็นหนูน่ะมันบ่มีมันดอกพี่เอ้ย
มันมันข้างแน่อยู่ตัวพี่มันพอได้ยำ
หลัง หลังคมแล้ว
โอ้ย หนูตะวันนอกยังพอได้ขัวได้ปิ้งกินอยู่เด้
อืม หนูปลาไว้เนาะ
เออหนูตลาดนี่ที่กัดกันก็หมาเสยผู้ได้หนูขี้เหี้ยน
จักหมาจักหนูมันพันกันเราเอา
เฮ้ยอีหนูท้องผูก หนูโว้ยขน
เฮ้ย
กูสั่ง
เสียหายรีบรางวัล
คันมีปัญญาห้องได้แหละเอาถุงปุ๋ยมาใส่รางวัลยังวะ
อีหลีตัว
เออคันประทับใจข่อยขอฟังดนตรีบ้างก่อนแม่นเพียงข่อยมากวะ จื้อได้แล้ววะเนี่ยแม่นแม่นครับ
ห่วย <laughs> บังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มันคนบ่พ่อผัวโอ้ละอาจสิมาเพก
บ้านของพี่กินหมากินหมา
ว้าว โอ้ยภาคเหยียบยางมึงเอ้ย
มาปล่อยให้ยัง
มันลองบ่ถึก
ถึก
บ้านของพี่ทำหน้าว่ามันกินหมา
เขาก็ว่าทำหน้าเด่นหูโตบ่ได้ยินทำไอ้จ้อยไปยังไงน่ะ
เออเอ้าแมนอยู่บ่
ทำหน้า
เนี่ยหูข่อยสมที่สัตว์
บ่สมแล้วหูเน่าก็คักละตัวนั่นน่ะ
หูเน่า
ยังแต่มันสิย่อยมาทนตัว
หูนะ โอ้สะพอนมีกินเนาะนายเนาะ
ขึ้นรถบ้านเหม็นหูเจ้าของว่าเหม็นรองเท้าผู้อื่นบุดอ่ะ
โอ้หูบ่ดี
ฟังไหม
ไปล้างหู
เนาะ
อืม
ฟังไหมฟังไหม โอ้ยประทับใจดนตรีเด้
บ้านของพี่กินหมากินหมาอยู่อำเภอท่าแล
โอ้ทำหน้าอยู่บ่ได้
บ้านน้องกินแต่เงี้ แต่เงี้กะปอยกะบอม
อ่ะ
บ้านของพี่กินแต่ผักตำนิน
กินผักตำนิ่นปันเป็ดน้อยน้อยนายเนาะ
อาหารเสริม
ส่วนบ้านยุพินกินแต่ผักพันจอง
โอ้ยพี่อยากบ่ายขาน้อง
ทะลึ่ง
ขาน้องคือสีทอสองนิ้ว
จากถือคอนตอกซิว
มาส่งแพงแต่ขา
ตอกซิวเส้นมาบายโล
บ่บ่ายก็ได้ บ้านของพี่ปลูกตั้งแต่ข้าวโพด
คือบ่ปลูกบกเท่าดินน้ำแน่นาย
ลั่งเสียบดินจอมัน
พยายามน้องโลถ้ายาสูบยาเมานี่
โอ้ย
จ้างไปเฮ็ดหยังหมอลำ
โอ้ยเฮ็ดบุญได้ไหมเถ่าตัว
อืมผู้ใดว่าจ้าง
มือสิบเจ็ดคำนี่
ผู้ใดว่าจ้างหมอลำไปโลกาเลย
จักแล้วเว้ยเออ
อดว่าเนี่ย อืมนี่ก็มาลำบ่นี่
นี่คือหัวหน้าคณะบัวริมบึง
มาลำตัว โอ้ย
แต่กี้แต่กี้แต่ก่อนเป็นผู้ร้องซื่อๆดอกแต่แต่พ่อแย่แหล่เราเกษียณมานี่ละ
หัวหน้าบ่
เออ
เออเป็นหัวหน้า
จ้าง
เออ
อืม
อืมโอ้ยลำให้ฟังในอาจารย์เลย
ไม่ยากอาจารย์
จ้างเลยจ้างเลยโลดจ้างเลยโลด
คือ คือหัวหน้าคณะบัวริมบึงอ๋อลองฟังมาสักคนก็ได้คันบ่ถือใจบ่ต้องจ้างว่ะ
เออนะบ่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ
ไม่ ใหญ่เว้ย้
โอ ยน้อละพ่อจะเปิดปากกัน น้อ
อ่า เอามือมาตรงอย่าง
ข้างมันสิตกสักตีนมาหันงานเสียงก็ฮอนโพดกัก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 
ห่วยเขาเรียกจ้างเอาเนี่ย
อันนี้อันนี้ว่าจะไหน
นี่คือหัวหน้าคณะบัวกลางบึง
โอ้หมอลำมือกัน
เออ
โมมาสูงมาใหญ่เถอะวะ
บ่สูงจะได้มายืดน้ำเขาตั้งแต่ว่าบัวกลางบึงจีเนาะ
เออ
โอ้ยเขาท่าเนี่ย
แต่งตัวคนแล้วบางแน่ล่ะบัวตก <laughs> ว่ามันถาดงวยหมดเลยเนี่ย
นี่นะ
คือสิแม่นอยู่หรอก
เป็นพระรองหรือพระเอก
พระเอก
คือตัดผมแนวนี่
เอารถตัดเอาเอง
ตัดเองจังเลย
เอาแย่งแวนตัดทางเอาทางเอาแต่ว่าทางของมันมันแย่งวัดใดที่เลยบ่ได้ตัดหรือตัดแต่ทางนี้นะ
โอ้
โอ้ยอดลำไปฟังนะว่าคือเป็นตา ถึงสตากันดีแต่ว่า
โอ้เพิ่นมากแล้วเพิ่นมากเอ้ยย่านจ้างผู้นี้เยอะนี่
โอ้ยเอาวันนี้เลยเอาวันนี้เลยมักหุ่นเล่า
โอ้มัดจำไว้
เออน่าเดี๋ยวเราจังค่อยบอกกัน
มัดจำไว้ซะ อ๋อ
<laughs> โอ้เดี๋ยวจะ
ละครแล้วได้ก้าวย้อนมาหอดบอนตอนตัวผม ผู้ค่อยชมได้รอบทลดนิทานประสานเรื่อง หามันเชียงหูทานอาจารย์ผู้ปาดเปียงแฟนเอ้ย ขออย่าเนยเป็นสำเนียงภาษาล่ำไม่อ่อน
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า คันแม่นจังหมอลำคณะนี่ไปนี่บ่ให้ทืบตีนได้บ่หึ
โอ้บ่ได้ดอก
อ้าว
ผิดคู่ไปใหญ่เลยเป็นปอบเลยบ่นี่
เออ
แกแดงเถอะได้ปอบเพิ่นดื้อเถอะเลยว่ะนี่
เออไปไหนแล้วนี่
กินฮอดหลักกิโลไหม
เออปาด
โอ้ยมันคือบ้านแขวนบ้านนอกเนี่ยนะ
บ้านนอกก็บ่เป็นหยังหรอกว่าจะมีขั้นหัวให้มันเลี้ยก็อยู่ได้อยู่
บ่ได้บ่ได้หมายถึงอย่างสั่นหมายถึงว่าย่านเขาตื่นกันน่ะนะ
มันก็เป็นแต่ตื่นอยู่ได้มันแตกคอกว่าปาจิโตแตกวุ่นๆไล่หยอกกันยังแมวเด้
ให้ ให้ทืบค่อยๆจังสิบ่ได้บ่
ถือค่อยๆก็บ่ได้ถือค่อยๆก็บ่ได้
โอ้ยเป็นปัญหาเด้อบัดนี้เด้อ
คันบ่ให้ถือกินบ่ต้องรับเลยงานนั่น
เกิดปัญหาแล้วเด้อย่านบ่ได้กันอยู่เด้อเอาเข้าหน้าเข้าหลังจังค่อยว่ากันได้
ปัญหานี่แหละ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่อึดบ่อยากเลยล่ะหมอลำ
เจ็บขาแล้วเนี่ย
จักมันเฮียนมาอย่างเอาวีซ่านี่ก็ได้หามัน
นึงหันเพราะว่ามักเนาะ
นี่ลองฟังมึงหัวหน้าคณะบัวบกนี่
มันนี่ก็หัวหน้าอีก
นี่ก็แม่นหมอลำบ่นี่
สุดยอดของหมอลำเลย
อ้าวบ่มันบอกว่าฝรั่งบ่หึ
โอ้ยมันคนคือกันนะเสือ
แม่นบ่
ไอ้ว่าฝรั่งมันอยู่พุ่นตัวอำเภอเพ็ญตัว
โอ้คนละคนดิ
อันนี้อยู่บ้านทอนบ้านนุ่นตัน
ดิ เพิ่งหนายากแจกมันแล้ว
โอ้ยเห็นว่านายยากๆจังซี่ลงทงลงทาขั้นป่าบ่เต็มของมันจะมาสิเข้าบ้าน
โอ้ใส่เบ็ดดิ
ลักยามใส่มูลแล้ว
ไหวหมานอก
วันเท่านั้นต้น ว่าแต่มันไปใส่เบ็ดมองไหนเนี่ยม่านเขาบ่ได้กระซังมันนั่งปอกกินอยู่หันกองไอ้เล่เลยคันแท้
บ่อีบ่เศร้า
หักข้อเบ็ดก็ทิ่มตาใต้ใจ
สักวะปะที่เอื้อนขอเลียนแฟนสายแน่นทรง
นี่นี่ก่อนล่ารางวัลมันเลยนี่
น้อมใจพักจักประสงค์สรุปล่องอยากพบพอแฟนล่อทาในวันสู
นี่มันกั้นไว้ซื้อๆบ่ปล่อยเต็มที่เลยนี่
ง สังคมไทยนั้นใหญ่กวางอุลานวงลำพันจิตวิตัสสะยังสนิทเป็นมิตรแฟนสายแน่นคำ
อันก่อนไหนก่อนก่อนเฮาสิล่ำหลังสวนจตุจักรแม่ก่อนผู้สาว
อืม
อุปถัมภ์หมอลำเลืองสำนวนเสียงพังพร
นั่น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 มันมันล้ำพลังแล้ว โอ้ยก็จะได้ไปบ้านพักทำใจพวกเราจังสิแล้วฮะนี่ โอ้ยมาสั่งกันจัง
ว่าต้องไปบ้านพักข้ามใจหมอลำอยู่สำนักงานทิฟฟี่เจ้าเสียวจักรถ
คนนี้ก็บ่ลำอ่ะ
นี่มาอีกรายหนึ่งเลยนี่
ว่างหันคือบ่เห็นอยู่นะโม
หักกมาฮอด
ไปใส่มา
รับเซิน
รับเชิญ
ห่วยมือ
งานหมอนี่งานหมอนี่บ่ใครว่างดอก
มือนี่ก็มีงานลำอยู่
โอ้ยมีตลอดมื้อละสี่ห้ามองหุ่น
โอ้ บ่มันธรรมดาจังซั่นไหม
ว้ายมันธรรมดาในนี่คือหัวหน้าคณะบัวป่ง
บ่โอ้คือซื้อตังหมู่เถอะวะ
สุดยอดจังฟง
ลำดีกูหมู่
มันเมื่อยตัวล่ำมาคักนั่งว่าแต่มันได้นั่งยองๆเลยลุกขึ้นก็ลุกบ่ขึ้นเลยในหมู่จมขึ้นซอย
อื
มันเมื่อย
ม
อืม
อืมแจ๋ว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 
บ่ไม่เกี่ยวได้หรอ
เออโอ้ยแจ๋วคือหมายความว่าดี
โอ้
อืมลำไปฟังแน่หำ
มักแบบไหน
ฮะ
ฝ่าเอ้ย
พูดน่ะ
เลวมานี่แม่ผมเอ้ยนี่แล้วอ๋อ
เลือกได้ดิ
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องแรงเศรษฐกิจมันแพงอัดแนวแบ่งบ่เป็นค่า
โอ้ ล่ำเรื่องเศรษฐกิจ
หลักการของชีพนานาสั่งมาสูงอยู่จนเทินแนว
พูดน่ะ
แบ่ง ข้าบ่หลายนอละนาง
นั่น เงินแบงค์ค้าบ่หลายหมายถึงเงินเฟ้อ
ฮอย
ฮะอ๋อง
พูด
ฮะอ๋อง
ฮอย โอ้ยโอ้ย ละรำ
สมซื่อคณะอิหลีคณะบัวป่ง อืม
หรือวันนี้โลกคนเฮาสู่มือนี้ก้าวเข้าสู่ความเจริญในพี่น้อง
น่า วันนี้บรรยายถึงความเจริญบ้านเมือง
เกินว่าสีวิไลแห่งผู้แต่งตัวโซลางย่างน้ำทางบ่เห็นยาสิมาคุ้มหุ่มหอ
โอ้โห ยอดหมอลำเนี่ยไปแจ๋วมากเลยเห็นมาเลย
ไผน้อแต่ขานบ่ทันบ้านอื่นเขา
น่าเห็นบ่ล่ะ
ละเฝ้าแน่หรือเฝ้าตื่นดึกเด้อลูกเศร้าหาเขาใส่ในพุงในพี่น้องพยุงโตไปตามยุคเมื่อสมัยเจริญแล้ว
เป็นคติเตือนใจ ลำดีมากเลยนี่
ยาสิมัวเมายุ่งน้ำตันหามัวมือโลภโกรธหลงจงหลีกเว้นให้เอาทิมอย่าห่วงหา
ยอดที่สุด โอ้โหแน่นอนเลย
เด้อพ่อลุงเด้อแม่ป้าให้บอกลูกสอนหลานนี่แล้ว เฝ้าขนขวยหามาเรื่องวิชาดอกความรู้
อืม
ขั้นบ่มีความหูสิเอาหยังไปสู่เพิ่นสู่กับความเจริญสู่ความเห็นแก่ตู่ของคนเฮาสู่มือนี้ดอกมีล้นดอกอังลาย
โอ้โห
ผมขอบอกน้องอ้ายเฮาต้องเพิ่งเด้อตัวเองนี่แล้วเอาตัวไผ่ตัวมันสิเพิ่งกันบ่มีใด
คำนี้แน่นอนเลยเจ๋งมาก อืม นั่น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 
จงทำใจให้หนักแน่นอย่าควังแค้นเจ้าไว้วัน
เห็นบ่ล่ะ
ละเดี๋ยวนี้เขาไปเที่ยวหอดดวงจันทร์เฮาสิมัวตำต่อยให้มันดอย อยู่เฮ็ดอยากอะไร
ฮออ๋อง
ฮอเอา ฮอเอา
ฮออ๋อง
โอ้ย ละรำ
โอ้โหนี่ยอดหมอลำนี่เจ๋งมากเลยลำดีมากที่สุดเลยนี่ อืมหัวหน้าหัวหน้า
ยัง
มึงผู้นี่ซื้อยังไงนี่
ทองอินรุ่งเรือง
โอ้ย <laughs> หมอลำทองเย็นไปแต่โอ้ยเคยได้เห็นแต่เสียงบ่เคยได้ยินหน้าจักเถื่อ
ไว้
มานี่แม่นแม่นตัวจริงตัวจริง
พ่อ พ่อ
ตัว
พ่อตัวทีบตัวเด่นต้องพ่อเป็นหนามอดเนาะ
หัวหน้าหัวหน้าตัวจริงหรือตัวแท้นี่
เออเฮ้ยตัวจริงกับตัวแท้กันเดียวกันละ
ฮะ อันเดียวกันบ่
เออ
โอ้ยเจ๋วมากเจ๋วมาก
เออมัดจำ
โอ้ยลำดีมากเลยคำลำแต่ละคำนี่แน่นอนเลยบ่มีความหูเสียหยังไปสู่ภายในบ่ล่ะ
ห่วย
หมอลำขี่ไล่ข่อยสามารถสิมารับไว้อยู่สำนักงานของ
เสื้อเสื้อเสื้อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่เป็นคนที่มีความหูเห็นบ่ล่ะ
เออ เออ
อืมนี่จบมาแปด
ครับ
พูดแล้ว
นาน
ปีหน้าสีสอบเทียบเอาหม้อเก่า
เมื่อเก่า
ปีฮื้อสีสอบเทียบเอาหม้อสิบ
กำลังเบิ่งหนังสือ
ปีสุดท้ายก็ว่าสิเอาให้ได้ละหม้อดินแดงนี่ตั้งใจ
พูดแล้ว
มัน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 คนละหม้อแล้วคนละหม้อแล้ว
หืม
อันนั้นมันหม้อขึ้นคอย
เออแม่นะเว้ยเนาะอืม
อืม
หัวหน้าหัวหน้า
ยังอีก
เป็นมาเอาผู้นี้เด้อ
เออ
เออ
เอาผู้นี้ทองอินรุ่งเรือง
มาจำเลย เออร่ำใจล่ะ
เออเออขอฟังอีกจังหน่อยนี่
มองไหนไป
ขอฟังหน่อยเดียวเขาบอกบัก
เลี้ยวไปนี่แม่ผมเว้ย
บ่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 บักเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตั้งตั้ง
ฮอกอ๋อง ห่วยมันคนละคนแล้วเดินเดินต้องผู้พี่
เอออันนั้นมันหมอลำซิ่งอันนั้นต้องผู้พุ่น
ล่ำมาเป็นดอกหมอนี่
พี่เพื่อนหมอลำซิ่งดิ
เออ
เนี่ย
นี่สายาบอกบัวแรกน้
เอา
บัวแดงน้ำ
ำข้าตันหัวสิงอกเด้อ
ผู้นี้ก็ลำเป็นจังบ่นี่
ลำจนไม่มีเวลาพักผ่อนมึงสิผมตายหมด
โอ้ยเคยได้ยินแต่ในโทรทัศน์บัวแหลงน้ำ
ขั้นอวยหนาออกจากบ้านมันทำไมสิมีเวลาเข้าบ้านนั่นเนี่ย
ตี
อืม
ไปไปใส่แน่ล่ะ
แต่ล่ำ
คิดข้าจะล่ำแล้วก็โทษถามกันอยู่เรื่อยแล้วก็เมียนั่นบ่มีโอกาสได้อวยง่ายนะ
เออ เออ
ตี
เฮ็ดแจ่วบองกับยอดมัน
อืม
เออ
โอ้แน่นอนแน่นอน
ที่จ้างบ่ท่านละ
เออ
เอานะ
อ้าวเช่น
ฟังมันก็ได้ไปเว้ย ห่วย แน่นอน
ขี้คานโอบ่ต้องโอมาละนอ
มันถึงใจหลายเสียกันโอ้บนโง่เลยนี่แล้วก็ท่านสมัยที่สุดเลยเจ๋วมากเลย
หมอลำบ่ท่านทำไมมันสังกาสิมาอยู่น้ำข่อย
โอ้โหแน่นอนนี่นี่นี่เจ๋วเจ๋วมาก
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายก่อนอื่นหมอลำสิ่งขึ้นซึกบนเวทีก่อกล่าวคำว่าสุขสวัสดีสากล
ว่าผู้นั้นเจ๋วยังบ่สู้ผู้นี้ ก็ ใช่แล้วหัวหน้าหัวหน้า
เจ้าภาพเจ้าการเจ้า
มันก็มีบักเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อตึงตึง
ใจเย็นๆมันบ่ทันหอดให้เขาไหวคู่แต่กัน
เดี๋ยวมันฆ่ายังอยู่จะสิบ่หอดเดียวนี่
เขาระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
โอ้จะไปบ่ายยังน้อบ่เป็นนักมวยไหม
เอา
ห่วย
โอ้ยเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อตึงตึงเลยนะ ดึงรถ
เอายัง
เชื่อไหม เอา
นี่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  นี่แหละสิ่งที่ข้าต้องการ เสียงพิณทองใสทับถนนโอ้ย ค่อยๆตายไปนะ
มันมวนแหมพ่อใหญ่
ลำซิ่งก็ต้องแซวตัว
แล้วกานีแม่แม่จากก้าวกามปากก่อนสีโทนะคะไม่โตนะคะขอปากย่างปากผู้น้ำนองไปทิ้งห้องแดงในปะหูหอมหูหอมหูหอมกันพอหูกันพอ ผู้เก่งเกินกันกัน
หัวหน้ามีเหตุมีผล
ให้เขาหยุดเหตุการณ์
บ้าที่
โอ้
ให้รางวัล
ให้รางวัล
พ่อหยุดอยู่ดอกสัน
เฮ้ยเบาๆด้วย โอ้ย
มันมวนมันอดบ่ได้นะพอ
กูได้วื้อขึ้นมานี่มึงห่วย
มวนน้ำแน่
แล้วกานีแม่แม่จากก้าวกามปากก่อนสีโตนะคะไม่โตนะคะหอปากย่างไปผู้น้ำนองไปทิ้งห้องแดงในปะหูหอมหูหอมหูหอมกันบ่หู
โอ้ยกินนอนแม่เฒ่าเนี่ย
ผู้เก่งเกินกันขาดเป็นตอนผู้พาสูงหันโลสารเทสารผู้สันผู้ตันนาภาษาตันปองตันปองตันปองเตอรังเตอรัง
โอ้ยกูอดมาได้ละเด้อ
เว้ยกำลังม้วนไหม
นี่นี่อย่าบอกไปใส่นะอย่าบอกไปใส่นะอยู่นี่นะ
แล้วมีเรื่องครับครับ
คนไหนห้องแห้ง
กูบอกแล้วว่าจะห้องแห้งหลาย
เออ แล้วมัน
นี่นะที่แม่เฒ่ามากๆเลย
มันหนักอกหนักใจ ขั้นสิบ่ฮับหมอลำสิ่งมาอยู่สำนักงานว่าสันหรือกับเจ้าภาพเขามาแต่ที่ก็ถามหาแต่หมอลำสิ่งขั้นเป็นลำหมองได้ก็สั่งเป็นเหตุมีเรื่องบ่ทันดอกกับหมอลำตีกับเจ้าภาพเจ้าภาพตีกับผู้เบิ่งก็มีมันเหยียบตีนกันนะ
หัวหน้า หัวหน้าครับหัวหน้าครับ หมอลำไปใส่
เขาก็ว่าหนีกันตัว ซี่นาสิคาสิแกงเขาสู้เจ้าเฝ้าหนีไปใส่เด้อละว่าสัน
เอากระยานเขาหนีเอามานั่ง
เอาไม่ยังเลยนี่ มานั่งให้ยัง
นั่งฟังหมอลำ
เฮ้ยเขาหนีฮอดทีบเลยเหรอ
นั่นเด้เขาจะขยะอยู่นี่ ใส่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 บกบัวแรงน้ำเด้
โอ้พ้นไปแล้วมันบ่มีทางออกตันครับบัวแรงน้ำอยู่พุ่น
แม่นนี่อย่างมันก็เขาจะขยะเนี่ย
หน่วยคุ้มกันให้หมอลำข่อย
นี่นะ
ไอ้หนุ่มมัดบักหอยคัน เด้อขนาดเลย
รอปภหมอรอ
โอ้ย ย่อมาจากไสนอกมันเนาะ
เอ่อรักษาความปลอดภัยหมอลำ
โอ้มันสำนักงานธรรมดาตัวสันนี่
ห่วย
ปฏิโถเอามาอีก
ทสลปจสนงหมอรอ
ปาดมาเง่าแต่ว่า
ย่อมาจากไส
ย่อตั้งเครื่องนากระดาษเอาเฝ้าข่อยขึ้นก่อนแน่ ถอสอลอ ถีบสามล้อประจำอยู่สำนักงานหมอลำโอ้
โอ้ ไปมาอีกแล้ว
บลกจพดชพ
โอ้ย
แปลว่าจะไหน
เอ่ อบริการเจ้าภาพโดยเฉพาะ
โอ้เจ้าภาพจะมาจ้างนี่
อืม
โอ้บ่มาทำ
เฮ้ย เกิดข้าคอยแปรพิษมูนั่นนี่
สร้างล่าสร้างเล่าผู้อื่นบอกเกี่ยวต้องการคนเดียวต้องการหมอบัวแหล่งน้ำคนเดียวเท่านั้น
นี่
หนึ่งเดียวในดวงใจ
ยัง
ลำดีมากไอ้หนู
อ๋อ
ตั้ง ตั้ง
แล้วก็นี่แม่แม่จากก้าวกับปากก่อนสีโทนะข้าไม่โตนะกะละขอบางงามไปผู้น้ำนองไปถึงห้องแดงในบ่ห้องหูหอมหูหอมเด้อดูเด้อเด้อดู
เงินทองของหายาก เจอเศรษฐีแนบแล้วก็ไม่ยากเลย
โอ้ยมันคือจังแจกเลี้ยงสิบูอะไรแจกเงิน เมื่อก้อนมืองานซะเนาะวัน
แล้วก็นี่แม่แม่จากก้าวกับปากก่อนสีโทนะข้าไม่โตนะกะละขอบางงามไปผู้น้ำนองเด้อดูเด้อเด้อ
งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข
เมื่อกับนี่คักๆเงิน เกิดค่าเงินมันจะมีปัญหาเลยบัด หอดมือล่ำมีดีล่ำแล้วๆบ่มีเงินให้หมอลำพอดีตักเขาในเราแล้วเนาะให้หมอลำบัด
เด้อดังดูเด้อเด้อดังดู
หยุด กูอดมาได้แล้วเอาเงินกูขึ้นมา
เอามาหยัดเงินเธอยัง
เงินเขาจะได้เงินกู
เอาให้เขาแล้วก็เป็นของเขาบ่แม่นบ่
ให้โยมันล่ำก่อนจะตายเป็นวายยังเลยพวกขึ้นจะวับกันเด้อนั่งเด้อรถแสดงว่าเจตนาสีต้มกัน
เล่นประเด็กน้อย
อย่าดีกลัวกูหูท่านนะอย่าอย่าเล่นกับไฟ
เล่นปันเด็กน้อยวะนี่แม่
เด้อ
ให้เอาแล้วคือดึงขึ้นไปวะนี่แม่ ขึ้นไปเจ้าของสิหนีวิทย์เขาจะบอก
เด้อ ข้ายังบ่ผิด สืบประวัติดูก่อนสิครับแนบสอย่างเยอะเด้อ
จะไอ้ที่ซื้อก็ล่มตัวเจ้านั่น เหลียวทั้งหลังเหลียวทั้งหลังที่เลย
นั่งลง เด้อ แล้วหลังมีอย่าง
อ๋อบีบกระมับเลย เฮาสิฆ่าอยู่บ่เฮือมื้อนี้
คิดว่าสิเมียนมือนี้แล้วล่ะ
มาขาเลย
บ่ได้บ่ได้เน้นมาบอกนึงหันว่าเม่นบ่ว่าง
เอากับเขาสวยนี่ อืมพอดีต้องทรมานแต่ก่อนจังสิสะสม
ทรมานแบบใด
ปล่อยไว้โดนบ่ได้เดี๋ยวไปลักฟังหมอลำสำนักงานนั่นสำนักงานนี่
ไปตัวฟังนี่นะ
อ่า
ห่วยสิเฮ็ดแบบใด
ตักน้ำมันลวกหัว
ลวกหมดเลยบ่
ลวกเครื่องเดียว
แล้วอีกเครื่องนึงเด้
เครื่องนึงเอาไว้ให้ละ เอาตะปูขีตะปูควนแล้วก็เลือดออกเราเกลือท่า ใบหูสองข้างปาดทิม
อืม เอาไว้
เอาไว้โดนบ่ได้เดี๋ยวมันสิไปลักฟังหมอลำกันยังวะ
ห่วย
ขูบแดงถ่วมใส่ให้มันไตให้มันกัดมือขึงพืชบ่ต้องให้มีโอกาสได้เกา
เออขึงผืดไปเลยเนาะ
เฮ้ย หูจักสำนักงานทิพฟรีน้อยเกินปะ
<laughs> ไปจัดการต้มน้ำร้อน